สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายจอกานะครับผม นี่ก็พามาชมบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับ พาน้องช้างมาอยู่ป่ากันนะครับ นี่เจ้าจอกาของเรานะครับ ก็ผูกให้กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับผม ก็มี หญ้าเยอะเลยนะครับ ก็มีหญ้ามาให้น้องด้วยนะครับเราก็ตัดหญ้ามาให้น้องด้วยนะครับ นี่ก็ให้น้องได้กินหญ้าตามธรรมชาติไปก่อนนะครับ สายๆพี่กรณ์ก็จะเอาหญ้าให้นะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับที่ไปตัดมานะครับ มาทั้งหมด ทุกเชือกนะครับผม พี่โชคทวีจะอยู่ด้านโน้นนะครับ พี่ใหญ่ของเราอยู่ด้านโน้นครับ น้องจอกาก็อยู่ด้านนี้นะครับน้องจอกา ไอ้หนุ่มผมแดงของเรานะครับ นี่เจ้าจอกานะครับ ส่วนพี่นำโชคก็อยู่ด้านล่างนะครับพี่นำโชคนะครับ ด้านหลังพี่จอกาไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพี่ควานจะพาไปดูนะครับ พี่นำโชคก็อยู่ด้านนู้นนะครับ เป็นป่านะครับป่า พี่นำโชคก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับ เจ้าอ้วนของเราอยู่ด้านนี้นะครับผมนี่เจ้าอ้วนนะครับ ตอนนี้ก็กินนะครับกินไผ่นะครับกินหญ้า ตามธรรมชาตินะครับเล่นเล่นกันนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับผม นี่ก็มีหญ้าให้น้องกินนะครับหญ้าตามธรรมชาติขึ้นเยอะมากนะครับ ก็สับเปลี่ยนอาหารนะครับผม นี่ก็จะหญ้าขึ้นบนหลังนะครับเล่นนะครับ ดูว่ามีความสุขนะครับผม ผมเยอะเลยนะครับผมเยอะมากนะครับพี่โจกา ส่วนพี่โชคทวีก็เห็นพี่ควานอยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะหันหน้ามาหานะครับ แล้วก็ยืนเต้นอยู่ด้านนู้นนะครับ คิดว่าพี่ควานเอาผลไม้มาให้นะครับ นี่เจ้าอ้วนของเรานะครับกินใหญ่เลยนะครับผมนี่ยาตามธรรมชาติ ดู เจ้าจอกากินนะครับผมน่าอร่อยมากนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้มาแต่เช้า แดดยังไม่ออกเลยครับ ก็อัปเดตให้ชมนะครับว่าน้องช้างมาอยู่ป่าอยู่กันยังไงนะครับผม มีหญ้ากินหรือเปล่านะครับนี่หญ้าเยอะนะครับ ผมเยอะมากเลยครับพี่จอกานี่ดู แปลกตามากนะครับผมแดง ผมสีทองอันนี้ก็ ไม่ได้ขัดนะครับถ้าขัดก็จะสีขาวเลยนะครับขาวทองเลยนะครับ นี่ดูน้องกินนะครับผมมา กินยา น่าจะชอบนะครับพี่ควานพามาอยู่ป่านะครับ ได้กินหญ้าหลากหลายนะครับผม ก็มีไม้ไผ่นะครับมีหญ้ามีต้นไม้เล็กๆนะครับที่เขาสามารถกินได้ เขาก็จะถอนกินนะครับ กินทั้งวันนะครับเจ้าอ้วนจอกาของเรา กินได้ทั้งวันครับ พาไปดูด้านนู้นนะครับผม ฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับถ้าถ่ายมาจากฝั่งนี้ก็จะแดงหน่อยนะครับ นี่กินหญ้านะครับผม ก็จะดึงกินอย่างนี้นะครับผมทั้งวันนะครับ กินทั้งวัน พอกินเริ่มอิ่มก็ไปเล่นนะครับเล่นเล่นเหนื่อยแล้วก็กินต่อนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องพลายจอกาด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ ให้สามหนุ่มสามมุมของเราด้วยนะครับ แค่ยืนเฉยๆก็ น่ารักแล้วนะครับจอกาของเรา ยืนกินเฉยๆก็น่ารักนะครับ ตาดำเล็กนิดเดียวนะครับจอกานะครับตาดำเล็กนะครับ มีอยู่หน่อยเดียวนะครับตาดำ ชมกันใกล้ๆเลยนะครับนี่อยู่ด้านล่างพี่ขวัญก็นั่งอยู่ด้านหน้าพี่จอกาเลยนะครับ ดูผมนะครับผมเยอะมากเลยนะครับ ตัวก็จะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้ขัดนะครับไม่ได้ขัดผิวนะครับ กินยากันไปเรื่อยๆนะครับ ธรรมชาตินะครับสวยงามนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นนะครับตรงนี้ คลิปนี้พี่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ